สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูกาแฟโบราณ 3 ลิตร สีอย่างเข้มข้น รสชาติกาแฟก็เข้มข้นเหมือนกัน เริ่มจากชั่งน้ำหนักผงกาแฟโบราณ ปริมาณ 225 กรัม หรือถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ 11 ช้อนแกง ตักแบบพูนๆ ครีมเทียมชั่งน้ำหนักให้ได้อยู่ที่ 300 กรัม หรือไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ 20 ช้อนแกงตักพูนนะ แต่ถ้าจะทำขายก็แนะนำว่าซื้อเครื่องชั่งจะชัวร์กว่าค่ะ จะได้มาตรฐานเดียวกันรสชาติเท่ากันทุกครั้ง น้ำตาลทรายขาวใส่ที่ 240 กรัม หรือไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ 10-11 ช้อนแกงแบบพูนๆ อย่างแรกเพื่อความสะดวกเราจะเทผงกาแฟโบราณใส่ถุงกรองแบบนี้ ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัด 2,100 ml ย้ำว่าเดือดมากๆ เพราะสูตรนี้เราจะแช่กาแฟเอาไว้นานถึง 15 นาที เพื่อให้ได้รสกาแฟที่เข้มข้น รสกาแฟแบบชัดเจนโดดเด่นสุดๆ ถ้าอยากได้กาแฟเข้มมากหรือเข้มน้อยกว่านี้สามารถเพิ่มลดเวลาแช่กาแฟเองได้ ความสะดวกของการเทผงกาแฟใส่ถุงกรองตั้งแต่แรกคือเราสามารถยกถุงกรองขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเทกรองกาแฟอีกรอบ ประหยัดเวลาแล้วก็ป้องกันการเทหกเลอะเทอะด้วย ใส่น้ำตาลทรายขาว 240 กรัม และครีมเทียม 300 กรัม ตอนนี้น้ำกาแฟยังมีความร้อนอยู่มาก สามารถละลายน้ำตาลครีมเทียมได้เนียนกริบหายห่วง ไม่ต้องกลัวว่าแช่กาแฟนานแล้วเขาจะไม่ละลาย แล้วเพื่อรสชาติหวานมันที่ละมุนกลมกล่อมเข้ากันดีมากยิ่งขึ้น เราก็จะเติมนมข้นหวานลงไป 420 ml เพื่อให้ได้รสหวานนุ่มไม่ได้หวานแหลมจากน้ำตาลทรายขาวเพียงอย่างเดียวจากนั้นก็จะเติมนมข้นจืดอีก 300 ml สูตรนี้ลี่จะเน้นรสชาติกาแฟโบราณให้โดดเด่นที่สุด หวานกลาง มันน้อย ถ้าใครที่ติดรสมันก็ต้องเพิ่มครีมเทียมนะคะ ถึงจะได้รสมันสะใจ แต่มีข้อควรระวังอยู่ ถ้าเราเพิ่มครีมเทียมรสชาติของกาแฟก็จะจางลง สีกาแฟเข้มมาก น่ากินสุดแต่ยังกินไม่ได้ ต้องเอาไปแช่เย็นก่อน1คืนเพื่อดึงรสชาติให้ชัดเจนและอร่อยมากขึ้น หลังจากแช่เย็นเจี๊ยบก็ต้องผสมให้เข้ากันอีกครั้งก่อนตักขายหรือก่อนเทขาย เพราะตัวผงกาแฟกับความนมและครีมเทียมจะแยกชั้นกันอยู่เล็กน้อย แก้ว 22 ออนซ์แก้วนี้ถ้าเราตักใส่ 200 ml ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 7 บาท 35 สตางค์ ถ้าไม่มีค่าเช่าเราก็สามารถขาย 20 บาทพอได้อยู่แต่ได้กำไรน้อย แต่ความเห็นส่วนตัวลี่ว่าแบบตักทีละตักเนี่ยใช้เวลาเยอะกว่ายกเทแบบนี้เลย สะดวกดีแล้วก็ส่วนตัวถนัดแบบนี้มากกว่าค่ะ แต่เพื่อนๆก็สามารถเอาไป adapt ตามอุปกรณ์ที่เรามีหรือจะเอาใส่ถังน้ำแล้วให้ลูกค้ากดเองอย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่จุดขายของร้านเราเลย รสชาติกาแฟเข้มข้นอร่อยในต้นทุนไม่แพงหรือว่าใครชอบเข้มแบบติดขมไปเลยสามารถเพิ่มผงกาแฟโบราณได้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันจ้า